สวัสดีครับแฟนๆชาว The Shock กลับมาพบกับ EP ใหม่ล่าสุดของ The Shock Story ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับหลายๆ EP ที่ผ่านไปถ้าถูกใจก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานของ The Shock ด้วยนะครับ EP นี้ เป็นเรื่องราวที่คุณเป้ส่งมาให้ซึ่งเป็นเรื่องของคุณลุงของคุณเป้นะครับ คุณเป้เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปประมาณเกือบๆ30 ปี ลุงของคุณเป้ชื่อว่าลุงไก่ครับแกรับราชการเป็นทหารและลุงไก่ก็มีเพื่อนสนิทอยู่กันอีก2คนคือลุงชิดกับลุงหมี เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อลุงทั้งสามถูกย้ายไปประจำการที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง โดยพักอาศัยอยู่บ้านพักของราชการก็อยู่คนละหนึ่งหลัง พอย้ายมาอยู่ที่นี่ทั้งสามคนก็ใช้ชีวิตแบบปกติก็คือพอเลิกงานตกเย็นก็นั่งสังสรรค์คุยกัน ตอนนั้นลุงลุงก็อายุประมาณสัก30ต้นๆลุงชิดที่เป็นเพื่อนของลุงไก่เนี่ย แกเป็นคนที่หน้าตาดีเจ้าชู้พอเลิกงานก็มักจะไปสังสรรค์ตามร้านอาหารแถวๆตลาด บ่อยๆเข้า จนลุงชิดไปติดแม่ม่ายสาวที่เปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ ลุงชิดก็ไปนั่งกินเหล้าที่ร้านนี้เป็นประจำจนจีบสาวแม่ม่ายคนนี้สำเร็จ แล้วก็ย้ายไปอยู่กินด้วยกัน ซึ่งบ้านของแฟนใหม่ลุงชิดเนี่ยก็อยู่ห่างไม่ไกลจากบ้านพักราชการเท่าไหร่ หลังจากที่ลุงชิดเข้าไปอยู่บ้านแฟนใหม่ได้ประมาณ1เดือนก็มีอยู่วันหนึ่งช่วงหัวค่ำแฟนใหม่ของลุงชิดก็ขับรถมาหาลุงไก่และลุงหมีและบอกว่า พี่พี่มาช่วยหน่อยสิพี่ชิดโดนผีเข้า พอลุงทั้งสองได้ยินก็รีบไปที่บ้านของผู้หญิง พอไปถึงบ้านซึ่งเป็นบ้านไม้2ชั้น ลุงไก่และลุงหมีก็เดินขึ้นไปบนบ้าน เห็นชาวบ้านขึ้นมาอยู่บนบ้านกันประมาณ20กว่าคน และเห็นลุงชิดนั่งก้มหน้าไม่พูดไม่จากับใคร ลุงไก่ก็เรียก ชิดชิด แต่ว่าลุงชิดก็ไม่ตอบอะไร ลุงไก่ก็เลยเดินไปที่ลุงชิดและเขย่าตัวลุงชิด แต่ก็ไม่มีเสียงตอบเหมือนเดิม ลุงไก่ถามแฟนลุงชิดว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเธอก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน นั่งคุยกันอยู่ดีๆ ลุงชิดก็หงายท้องลงไปพอลุกขึ้นมาก็ตาขวางและตาเหลือกขึ้นไปจนเหลือแต่ตาขาวซึ่งเขาทำอะไรไม่ถูก ซึ่งลุงชิดก็ได้แต่นั่งมองหน้าอยู่อย่างนั้นก็เลยไปตามชาวบ้านมา ชาวบ้านก็ให้คนไปรับหมอผีที่อยู่ระแวกนั้นมา สักพัก รถกระบะที่ไปรับหมอผีก็มาจอดที่หน้าบ้าน พอมาถึงหมอผีก็เดินเข้าไปในบ้านไปที่ลุงชิด ลุงชิดก็เงยหน้าขึ้นมา มองหน้าหมอผี แล้วก็ยิ้ม ทางด้านหมอผีก็จัดแจงทำพิธี เริ่มสวดมนต์ ระหว่างที่หมอผีสวดมนต์ลุงชิดแกก็นั่งหัวเราะเยาะเย้ยอยู่ตลอดเวลา จนหมอผีทำพิธีเสร็จ ก็กำข้าวสารเสกแล้วปาใส่ไปที่ลุงชิด แต่ลุงชิดแกก็หัวเราะหนักเข้าไปอีก หมอผีก็ปาไป 3-4 ครั้งแต่ก็ยังไม่หายเหมือนเดิม จนหมอผีเริ่มโมโหก็เลยหยิบหวายเสกขึ้นมาและทำการเป่าหวาย กะว่าจะฟาดใส่ลุงชิด แต่จังหวะที่หมอผีกำลังจะฟาดลุงชิดก็ดีดตัวขึ้นมายืน แล้วเอามือคว้าหวายหมอผีผลักหมอผีออกแล้วก็ถีบยอดอกของหมอผีอีกด้วย แล้วลุงชิดก็พูดขึ้นมาเป็นเสียงคนแก่ๆว่า ไอ้ดวง มึงแค่ดูดวง ดูฤกษ์ดูยามได้นิดหน่อย น้อย ทำมาเป็นตั้งตัวเองเป็นหมอผีแล้วมึง ทำอะไรกูไม่ได้หรอก แล้วก็ปาหวายใส่หมอผี ด้านหมอผีก็เริ่มลนลานรวมถึงเสียหน้าก็เลยรีบเดินหนีออกจากบ้านไป หลังจากนั้นชาวบ้านก็ไปนิมนต์พระรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องเวทมนต์และคุณไสยมา ระหว่างที่รอลุงชิดแกก็นั่งนิ่งๆอยู่ตรงกลางบ้านไม่พูดไม่จากับใคร เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงพระก็มาถึง พระคุณเจ้าท่านอายุราวๆประมาณ40กว่าๆ พอพระเดินขึ้นบ้านมา ลุงชิดก็เงยหน้าขึ้นมา มองแล้วก็หัวเราะใส่เหมือนเดิม พระก็ถามชาวบ้านว่าเป็นอะไรยังไงกัน พอชาวบ้านเล่าเรื่องให้หลวงพ่อฟังเสร็จ หลวงพ่อก็ให้ชาวบ้านเอาขันใส่น้ำสะอาดมาวางไว้ที่หน้าบ้านลุงชิด หลังจากนั้นหลวงพ่อก็จุดเทียน9เล่มหยดเทียน ทำน้ำมนต์บริกรรมคาถาของหลวงพ่อ ระหว่างนี้ลุงชิดก็ไม่กลัวหัวเราะใส่เหมือนกับท้าทายหลวงพ่อ พอหลวงพ่อทำพิธีเสร็จ ก็เอาก้านมะยมจุ่มน้ำมนต์แล้วก็พรมใส่ที่ตัวลุงชิด แต่ก็เหมือนเดิมไม่ได้ผลอะไร ลุงชิดก็หัวเราะอีกและพูดว่า หลวงพี่บวชอยู่กับวัดดีแล้ว อย่ามายุ่งเรื่องทางโลกเลย เวทมนต์คาถาของหลวงพี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก พอหลวงพ่อได้ยินดังนั้นก็หน้าถอดสีแล้วก็ลุกขึ้นบอกกับชาวบ้านว่า ผีตนนี้มันค่อนข้างแรง หลวงพ่อเอาไม่อยู่หรอก และหลวงพ่อก็กลับไป หลังจากที่หลวงพ่อกลับไปชาวบ้านก็เลยลองถามว่า เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย มาจากไหนมึงต้องการอะไรอ่ะ ก็พยายามถามกันอยู่สักพัก ตอนนั้นก็เริ่มจะมืดแล้ว ลุงชิดก็ตอบมาว่า พวกมึงจำกูกันไม่ได้เหรอ ชาวบ้านก็ถามว่า มึงใครอ่ะมึงเป็นใคร กูไอ้ผิน ผัวเก่าอีเนี่ย ที่มันได้กับไอ้ผู้ชายคนนี้ ชาวบ้านก็ตกใจถามว่า เฮ้ย เป็นแกจริงๆเหรอ แล้วแกต้องการอะไรอ่ะ ลุงผินที่อยู่ในร่างลุงชิดก็ตอบว่า กูไม่ต้องการอะไรหรอก กูแค่จะมาเอาไอ้ผู้ชายคนนี้ไปอยู่ด้วยก็แค่นั้น ชาวบ้านก็บอกว่า อย่าเอาไปเลยมันเป็นบาปอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ลุงผินก็ยืนยันคำเดิมว่า กูไม่ยอมหรอก กูตายไปไม่ถึงปี มันก็ได้ผัวใหม่แล้ว แถมยังพามาอยู่ในบ้านกูอีก ยังไง กูก็ไม่ยอม ทางด้านลุงไก่และลุงหมีก็ถามชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นว่า ลุงผินแกเป็นใคร ชาวบ้านก็บอกว่าลุงผินเป็นผัวเก่า ของแฟนใหม่ลุงชิดนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้าแกตายแกก็เป็นหมอผีที่เก่งคนหนึ่ง แต่ด้วยอายุที่เยอะแล้วแล้วมีเมียที่อ่อนกว่า พอแกเสียไปแต่เมียแกยังเด็กอยู่ก็เป็นธรรมดาที่จะมีผู้ชายมาติด ซึ่งลุงไก่ก็เลยถามลุงหมีว่า เฮ้ยหมีเอาไงดีวะ ลุงหมีก็หันหน้าไปมองที่ลุงชิดแล้วเดินแหวกชาวบ้านเข้าไปหา ไปยืนต่อหน้าลุงชิดและพูดว่า ไอ้ชิด มึงแกล้งทำเป็นผีเข้าใช่ไหม นี่มึงขอเงินเมียไม่ได้แล้วมาแกล้งทำเป็นผีเข้าใช่ไหม ลุงชิดแกก็เงยหน้ามองแบบไม่สบอารมณ์และพูดว่า กูไม่ใช่เพื่อนมึง กูจะเอาเพื่อนมึงไปอยู่ด้วย ลุงหมีก็พูดกลับไปว่าถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามึงเป็นหมอผีเก่าไม่ใช่เหรอ ใช่ <laughs> กูไม่เชื่อมึงหรอกว่าเป็นหมอผีเก่า ถ้ามึงเป็นหมอผีจริงมึงทำอะไรได้บ้าง มึงเสกน้ำมนต์เป็นไหม ขันน้ำมนต์เนี่ยวางอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ยมึงเสกเป็นไหม เสกไล่เสนียดจัญไรไล่ผีได้ไหมมึงทำเป็นไหม พอลุงหมีพูดจบ ลุงชิดก็หัวเราะและพูดว่า เรื่องเสกน้ำมนต์กูเนี่ยเก่งที่สุดแล้ว กูสามารถเสกให้น้ำในขันหมุนวนในขันยังได้เลย กูไม่เชื่อ แน่จริงมึงเสกให้กูดูหน่อยดิ แล้วลุงหมีก็เอาเท้าเขี่ยขันน้ำมนต์ให้ลุงชิด และยืนกอดอกมอง ลุงชิดก็มองไปที่ขันน้ำมนต์ทำปากขมุบขมิบเหมือนทำพิธีอะไรสักอย่าง ตอนนั้นลุงไก่ก็สังเกตดูในขัน ก็เห็นน้ำในขัน เริ่มวน วน วน เหมือนมีคนเอานิ้วไปวนในขัน จนเวลาผ่านไป 3-4 นาทีเสร็จแล้ว ลุงชิด ก็บอกว่า นั่นล่ะ เห็นหรือยัง ว่ากูทำได้ พอลุงชิดพูดจบ ลุงหมีก็หยิบขันน้ำมนต์สาดใส่ลุงชิดทันที ทีนี้ลุงชิดร้องลั่นประมาณว่าเหมือนมีคนเอาน้ำร้อนไปสาดใส่แกแล้วก็หงายท้องลงไป ชาวบ้านก็รีบพาตัวไปที่วัดไปหาหลวงพ่ออีกรูปหนึ่ง ที่เป็นเกจิดังอยู่แถวนั้นและบอกให้ลุงหมีและลุงไก่ไปด้วย พอไปถึงวัด ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อท่านฟัง พอเล่าเสร็จหลวงพ่อก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่า ให้พาลุงชิดเข้าไปในโบสถ์ แล้วบอกกับลุงหมีว่า
โยม วันนี้โยมยังไม่ต้องกลับนะ ให้อยู่ในโบสถ์กับมันนี่แหละ ถ้าเอ็งออกไป เอ็งก็คงไม่รอด เพราะเอ็งไปหลอกมันไว้มันเอาเอ็งแน่ๆ
แล้วหลวงพ่อก็เสกด้ายสายสิญจน์และผูกข้อไม้ข้อมือให้
อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ทำบุญถวายสังฆทานซะ แล้วเดี๋ยวอาตมาจะปัดเสนียดจันไรให้
แล้วหลวงพ่อก็ย้ำกับลุงหมีอีกว่า
แต่เอ็งอยากให้เพื่อนเอ็งมีชีวิตอยู่ต่อก็บอกให้เพื่อนเอ็งเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะ แต่เกิดยังคบอยู่ ไอ้ผินมันเอาเพื่อนเอ็งตายแน่ๆ
พอตอนเช้าลุงชิดก็รู้สึกตัวขึ้นมา ลุงหมีและลุงไก่ก็พากันไปทำบุญ และลุงหมีก็พูดกับลุงชิดตามที่หลวงพ่อบอก ลุงชิด ก็ตัดสินใจเลิกกับผู้หญิงคนนั้นทันทีแล้วกลับไปทำงานเป็นปกติ และเลิกเจ้าชู้ไปในที่สุด โหยผมชอบเรื่องนี้จังเลยอะ ลุงหมีนี่ เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมากนะไหวพริบปฏิภาณสมแล้ว ที่เป็น ชายชาติทหารชาตินักรบมันต้องมีไหวพริบปฏิภาณแบบนี้ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว จริงไหมครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ หลายรสชาติของ The Shock Story แต่ละ EP แต่ละ EP ถ้ายังไม่มีเนื้อหาเรื่องราวที่ถูกใจ ถูกใจแบบไหน กราบละครับ รบกวนบอกทีมงานนะครับ คอมเมนต์บอกได้เลย แล้วพวกเราจะพยายามสรรหาเรื่องที่คุณชอบเนื้อหาในแนวทางที่คุณต้องการ มาทำเป็น The Shock Story ให้ฟัง สำหรับ EP นี้ตกหล่นตรงไหนต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราชาว The Shock ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใดๆ ล้วนตั้งใจนำเสนอพูดเลย พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ